ไปที่ทางด้านการขยายประเด็นในวันนี้นะครับ วันนี้ออกจากเรื่องราวที่จากหน้าทีวี เพราะว่าตอนนี้คือพบว่าทีวีกับของเรานี่คือข่าวมันค่อนข้างจะซ้ำซ้อนกันนะฮะ ก็เลยพยายามหาประเด็นที่ทางด้านทีวีนี่คือไม่เล่นหรือว่าอาจจะให้ความสนใจน้อยนะครับ
อืม
มาเล่าให้ฟัง เหมือนกับเรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ครับ เป็นเรื่อง ที่ นึกถึงบรรยากาศว่าคนอีสานเรานะครับ ปกติแล้วคนอีสานเรานี่คือเขาจะมีลักษณะ ชอบมีความสนุกสนาน
ครับ
นะครับ
ร่าเริง
มีความร่าเริง และทีนี้คนอีสานตอนนี้คือแตกไปทั่วประเทศไทยครับ ไปอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกเรียกว่าทุกภาคตอนนี้คือเราไปยึดพื้นที่
ทุกภาคแล้วครับ
ภาคอื่นหมดเลยครับ
เรียกยึดหัวหาดไปเลย
ลองคิดดูว่าคนอีสานที่มีความสนุกร่าเริงไปอยู่ภาคเหนือครับ เชียงรายนี่ครับ
อืม
และเขามีความสวยงาม มีความเนิบนาบ มีความอ่อนช้อยนะครับ แล้วมีคนอีสานไปอยู่ตรงนั้น ในชุมชนของเชียงรายจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากครับ และตอนนี้ปรากฏว่าทางด้านททท.เขามีการส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีชุมชนครับ
อืม เข้าทางเลย
มีพื้นที่หนึ่งครับ ชนะเลิศการประกวดค่ะ คุณชลทิศครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะนั่นคือชุมชนชื่อว่าบ้าน
ครับ อือฮึ บ้าน
ท่าขันทองอยู่ที่เชียงรายครับ
โอ้ ครับ
อ่ะ เราไปดูกันนะฮะไปคว้ารางวัล
คว้ารางวัลคว้ารางวัลสุดยอดนะครับ
ครับผม ครับ
อ่า หมู่บ้านท่องเที่ยวชนบทด้วยอัตลักษณ์อีสานในดินแดนล้านนา
ครับ
อา น่าสนใจทีเดียวนะครับ โดยบ้านท่าขันทองนะครับ ชุมชนริมแม่น้ำโขง ตำบลบ้านแซว อำเภอเมืองเชียงแสน จังหวัดเชียงรายนะครับ กับมนต์เสน่ห์วิถีชีวิตของชาวอีสานบนดินแดนล้านนานะครับ ซึ่งชุมชนบ้านท่า อ่า บ้านท่าขันทองนี้นะครับ เป็นชาวอีสานนะครับ ที่อพยพพื้นฐานมาปักหลักนานกว่า หกสิบ ปี โอ้โห นะ นะครับ นำเอาวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวอีสานนะครับ สืบ สืบทอด สืบสาน อ่า สืบสานทอดกันมานะครับ สืบทอดกันมานะครับ อย่างเหนียวแน่นทีเดียวนะครับ มีการผสมผสาน อ่า ความเป็นล้านนานะครับ ทั้งความเป็นอยู่อาหารและวัฒนธรรมได้อย่างมีอัตลักษณ์ อย่างมีเอกลักษณ์นะครับ และเป็นอีกหนึ่งสถานที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาเยือนชุมชนแห่งนี้นะครับ จึงมี อ่า จึงไม่น่าแปลกใจนะครับ ที่โฮมสเตย์บ้านท่าขันทองนี้นะครับ จะคว้ารางวัลสุดยอดหมู่บ้านท่องเที่ยวชนบทนะครับ หรือว่า Thailand นะครับ
Rural
Rural
Tourist
Tourist Award สองพันยี่สิบ
Award
นะครับ ซึ่งเป็นโครงการประกวดสุดยอดหมู่บ้านท่องเที่ยวชนบทนะครับ เพื่อพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวชนบท ซึ่งทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ หรือว่าททท.นี้นะครับ และก็หน่วยงานพันธมิตรจัดประกวดสุดยอดหมู่บ้านท่องเที่ยวชนบทนะครับ เพื่อพัฒนาศักยภาพท่องเที่ยวในชุมชนนะครับ จากเกณฑ์พิจารณาตัดสินนะครับ รางวัลจากคณะกรรมการ เจ็ด สิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
และ อ่า ผลจากสื่อมวลชนและบล็อกเกอร์ท่องเที่ยวอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์
บล็อกเกอร์ก็คือคนที่ทำยูทูบนะครับ
จัดท่องเที่ยวใช่ป่ะ
หรือว่าทำลงในเว็บไซต์ลงในแฟนเพจเป็นท่องเที่ยว
อืม ครับ
คือเขาจะพาไปเที่ยวแล้วก็ลง อาจจะมีคลิปวิดีโอ อาจจะมีคำบรรยายเหมือนกับเป็นคอลัมนิสต์นะฮะเขาเรียกว่าเป็นบล็อกเกอร์เฉพาะการท่องเที่ยวนะครับ
อือฮึ ครับ ครับ
นี่ก็ตัดสินนะฮะ
อือฮึ
อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ซึ่งชุมชนบ้าน อ่า บ้านท่าขันทองนี้นะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีมนต์เสน่ห์นะครับ รูปแบบการท่องเที่ยวโฮมสเตย์นะครับ ที่โดดเด่นในเรื่องน้ำใจไมตรีของเจ้าของบ้านนะครับ พร้อมกับสัมผัสธรรมชาติริมโขง ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ วัฒนธรรมอีสานพื้น อ่า ประเพณีพื้นบ้านนะครับ อีกทั้งยังมี อ่า ธรรมชาติป่าเขาที่อุดมสมบูรณ์นะครับ วัดที่สวยงาม หรือจะเรียนรู้เรื่องราวเมืองเชียงแสนผ่านประวัติศาสตร์ศิลปะและโบราณ อ่า โบราณคดีนะครับ อันทรงคุณค่าที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติเชียงแสนนะครับ รวมถึงนักท่องเที่ยวได้พักผ่อนในรูปแบบโฮมสเตย์และทำกิจกรรมร่วมกับชาวบ้านนะครับ อย่างเช่น การทำข้าวกล้องนะครับ การทอผ้าเก็บผลไม้ นั่งเรือชมการแสดงนะครับ นั่งเรือชมการแสดงนะครับ รวมถึงลิ้มรสอาหารพื้น พื้นเมืองนะครับ ได้อีกด้วย โอ้โห ก็เป็นการผสมผสานกันนะ ระหว่างอีสานกับล้านนาก็ลงตัวทีเดียวนะครับ ที่บ้านท่าขันทองเชียงรายครับ
เนื้อหาจบแค่นั้นแหละครับผม
อืม จบแล้วครับ
จบแล้วแต่ว่าทีนี้ครับ
ครับ ครับ
ความที่ผมสนใจว่าเอ๊ะมันน่าจะมีรายละเอียดที่มากกว่านี้ ก็เลยลงไป
อืม
search หาดูว่าไอ้หมู่บ้านดังกล่าวนี้นะฮะมันเป็น
มันดีจริงหรือเปล่า
มันดีจริงไหม มันน่าสนใจจริงหรือไม่ เขาก็
อืม
search ไป แล้วก็ปรากฏว่าได้ข้อมูลมาทีนี้ครับ
เป็นยังไงครับ ครับ
ผมคิดว่าเป็นข้อมูลที่ลงลึกกว่าที่ทางด้านเว็บไซต์ บี แอล ที เมื่อกี้นี้ฮะ
ครับ
เขานำเสนอนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ไปดูนะฮะว่าตัวนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ จากทางด้านเว็บไซต์น่าจะเป็นเว็บไซต์ของอะไรฮะ เขาเรียกว่าเป็นของจังหวัด
บีแอล ที ว่ะ
จังหวัดเองเลยครับผมของจังหวัดเองที่เขาสร้างตัวนี้ขึ้นมาครับ
เอาของจังหวัดใช่ไหมครับครับ อือฮึ
โดยถือว่าเป็นโฮมสเตย์ที่โดดเด่นจนชนะเลิศครับ
ครับ
แล้วก็มีการนำเสนอแม้แต่ เจ็ดสิบเจ็ด ข่าวเด็ดเองก็เอาเรื่องนี้ไปออกรายการนะครับไปออกรายการของ
อืม
เจ็ดสิบเจ็ด ข่าวเด็ดครับ แต่ว่าตัวเนื้อหาที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้นี่มาจากเว็บไซต์เชียงรายนะครับ เชียงรายโฟกัส ดอท คอม ก็น่าจะเป็นเว็บไซต์ของคล้ายๆครับอุบลเราก็อาจจะเป็นไกด์อุบลดอท
อืม
คอมประมาณนี้ครับ
ครับ
นะฮะเป็นเชียงรายโฟกัสนะครับอ่ะลองดูนะฮะบอกว่าท่าขันทองเส้นทางท่องเที่ยวนะครับ สู่ความยั่งยืน
อืม
นะฮะสู่ความยั่งยืนดูนะฮะ นี่เป็นบทความนะครับ และก็เขาเรียบเรียงมาได้เนื้อหาสาระน่าจะลงลึกในรายละเอียดมากทีเดียวครับ บอกว่าเมื่อกระแสของการท่องเที่ยวแบบ slow life นะครับ เป็นสิ่งที่หลายคนตามหาอยากเห็นอยากเข้าไปสัมผัสกับบรรยากาศทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับชาวบ้านนะครับ หากจะเอาให้เห็นแบบเชียงรายแต้ๆนะครับ ขอแนะนำครับอีกหมู่บ้านหนึ่งที่น่าท่องเที่ยว อันนี้เขาเขียนบทความก่อนที่จะได้รางวัลชนะเลิศนะครับ
<chuckles>
คือเป็นการเขียนแนะนำก่อนที่เขาก็เขียนตั้งแต่ปี
เชิงท่องเที่ยวนะครับเชิญชวน
หกหนึ่ง แต่ว่านี่เขาเพิ่งประกาศผลปี หกสาม นะครับคือเขียนมาล่วงหน้าโดยที่ไม่รู้ว่านี่คือจะไปชนะเลิศเขาไม่รู้นะฮะแต่ว่าเขาว่ามันน่าสนใจ
ครับ อืม
นั่นคือบ้านท่าขันทองตำบลแซว อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย เป็นหนึ่งชุมชนที่มีการบริหารจัดการท่องเที่ยวที่ดีครับ มีวิถีของการดำเนินชีวิตชนบทริมฝั่งแม่น้ำโขงที่เรียกว่ามีความเรียบง่าย ที่นี่เป็นชุมชนของชาวอีสานครับ ที่อพยพเข้ามาในเชียงราย และก็มาปักปักหลักปักฐานอยู่ที่นี่นานกว่า หกสิบ ปี มีการผสมผสานวัฒนธรรมความเป็นอยู่การแสดงอาหารพื้นถิ่น และก็ยังคงเป็นชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง มีแม่น้ำโขงกั้นเขตแดนไทยลาว จึงเป็นมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาเยือนชุมชนแห่งนี้ ตอนนี้ผมก็ปักหมุดแล้วก็กะว่าจะไปเที่ยวเหมือนกันนะนี่นะ
อ๋อใช่ไหมครับ
บ้านท่าขันทองนี่ครับ
อืม
เป็นเวลากว่า สิบ ปีครับนะไปดูทางด้านคนที่เป็นผู้นำครับนะฮะของบ้านเราก็มีเหมือนกันแต่ว่าเป็นผู้นำแหน่ อันนี้ครับเป็นผู้นำจริงๆนะฮะของเรามีแต่ผู้นำแหน่นะครับผม เป็นเวลากว่า สิบ ปี สิบ ปีที่ผู้นำและก็ชาวบ้านช่วยกันพัฒนาหมู่บ้านแห่งนี้ ณ ตอนนี้ที่บ้านท่าขันทองนะครับ เป็นชุมชนท่องเที่ยวติดอันดับหนึ่งในสิบของประเทศไทยไปเรียบร้อยททท.ครับ
<chuckles>
มีกิจกรรมใหม่ๆให้แก่นักท่องเที่ยวตลอด มีที่พักแบบโฮมสเตย์ที่ได้มาตรฐาน มีผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีเอกลักษณ์นะครับ มีรูปแบบของการท่องเที่ยวแปลกใหม่ และก็ปีที่เขาเขียนนี่คือปี สองห้าหกหนึ่ง นะ
โอ้โฮ
มีโฮมสเตย์ให้บริการทั้งหมด สิบสาม หลังครับรองรับนักท่องเที่ยวได้ไม่เกิน
ครับ
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ คนนะ ไม่ ไม่ ไม่เกินนี้ครับ
ครับ
แล้วก็การเดินทางท่องเที่ยวที่นี่ครับ จะเน้นให้นักท่องเที่ยวได้พักโฮมสเตย์ และก็ทำกิจกรรมในฐานต่างๆ ร่วมกับชาวบ้านอย่างเช่น การทำข้าวกล้อง การทอผ้า การเก็บผลไม้ การนั่งเรือชมการแสดงการทำสปา จะมาเป็นหมู่คณะหรือว่าข้ามาคนเดียวก็จัดให้ได้ครับนะฮะ
อืม
แต่ว่า <laughs> ถ้าเผื่อมาคนเดียวก็อาจจะแบกรับภาระสูงหน่อยนึงนะครับผม ถ้าเผื่อมาเป็นหมู่คณะก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายต่อหัวก็จะลดน้อยลงครับ
อะฮะ ครับ
และก็การเที่ยวชุมชนแห่งนี้จะสนุกนะ จะให้ถึงแก่นนะครับไปให้ถึงอย่างน้อยก็ต้องนอนกับชาวบ้านนะครับ
อืม
สักหนึ่งคืนครับ
ครับ
คือเขามีที่พักไม่ใช่ว่าไปนอนกับชาวบ้านจริงๆ มีนอน
คนละห้อง คนละห้อง บ้านหลังเดียวกัน
นอนกับชาวบ้านสักหนึ่งคืน
อืม
อย่างทริปนี้นี่ คนที่เขียนบทความนี้เขาก็เดินทางไปหลายที่หลายทางนะครับ แล้วก็มานอนที่บ้านท่าขันทองครับ
ครับ
จะพาไปชมกิจกรรมบางส่วนที่ท่านจะได้สัมผัสมาเที่ยวที่นี่ฮะคุณชลทิศครับ
ครับ ซึ่งทริปนะครับ ทริปนี้เขาบอกว่านะครับ ทริปนี้ต้องขอบคุณท่านปลัดเศรษ อ่า เศรษฐศักดิ์ พรหมมานะครับ ท่านเป็นปลัดเทศบาลตำบลบ้านแซวนะครับ เป็นผู้ริเริ่มทำหมู่บ้านท่องเที่ยว และเป็นผู้ประสานงานต่างๆนะครับ ของชุมชน ในการท่องเที่ยวบ้านท่าขันทองนะครับได้พาเรานั่งเรือนะครับซึ่งก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสนะครับเมื่อได้มาเที่ยวที่นี่เรือยนต์ได้พาเราไปกลางแม่น้ำโขงนะครับแล้วหยุดอยู่ตรงนั้นเพื่อฟังเรื่องราวเกี่ยวกับสายน้ำแห่งนี้นะครับประวัติความเป็นมาตำนานต่างๆของชุมชนท่าขันทองนะครับกว่าจะมาเป็นชุมชนถึงปัจจุบันนะครับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาก็มีความตื่นเต้นนะครับกับการนั่งเรือชมทัศนียภาพสองฝั่งโขงนะครับแล้วยังได้ความรู้เชิงประวัติศาสตร์กลับไปอีกด้วยนะครับ เวลาผ่านไปนะครับราวๆหนึ่งชั่วโมงนะครับเรือยนต์ดังกล่าวนะครับได้พาเรา มาชิดฝั่งนะครับมีชาวบ้านบางส่วนรอต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับที่เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งของชุมชนบ้านท่าขันทองนะครับบริเวณนี้ยามเย็นนะครับจะมองเห็นพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามทีเดียวนะครับมีป้ายชมวิวเป็นภาษาอีสานออนซ่อนเด้นั่นนะครับเออแต่เขาไม่บอกนะว่าครับเขาน่าจะพูดเป็นภาษาอีสานนะนะครับ
ของคนอีสานพูดอีสานแหละออนซอนเด้นะครับผม
ก็ <laughs> ไม่กลัวจะเป็นการผสมระหว่างอีสานกับล้านนานะครับ
ก็
คำว่าออนซ่อนเด้นะครับ
อาจจะเป็น ออนซอนเดเจ้านะครับ
อืมนะ
<chuckles> แหม
นะครับ
ออน ออนซอนเดเจ้า
อืมครับผู้เขียนเขาแปลเลยนะนะครับคำว่าออนซอนเดนี้แปลเป็นภาษากลางก็คือสวยมากๆนะครับ อ่าก็จะได้ความหมายประมาณว่าโฮมสเตย์บ้านท่าขันทองสวยนะครับสวยมากๆนะครับเป็นความหมายที่เขาเขียนไว้โอ้โหภาพสวยนะนะครับ ซึ่งชาวบ้านนะครับที่มาต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับสร้างความบันเทิงร่วมร้องรำทำเพลงนะครับสร้างบรรยากาศด้วยเสียงแคนเสียงกลองร้องเพลงส่งต่อกันเป็นทอดๆนะครับที่ทำให้มีสีสันแสดงออกถึงวิถีชีวิตคนชนบทในแถบนี้ได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับโอ้น่าสนใจนะนะครับคนอีสานน่าจะไปเที่ยวอีสานต่างพื้นที่บ้างนะครับจะเป็นรูปแบบอย่างไรอืมนะครับ เขาบอกว่าและอีกอีกมุมหนึ่งนะครับอีกมุมหนึ่ง อ่าย่างขึ้นเมื่อมาตรงนี้นะครับสิ่งที่เราได้ ลองชิมนะครับเป็น signature เมนูเด็ดนะครับที่ชาวบ้านที่นี่หลายคนการันตีว่าอร่อยนะครับภาษาเหนืออร่อยว่าอะไรนะครับ
เออนั่นนะคงแซ่บมันคงแซ่บเหมือนกันละมั้ง
อร่อยเหมือนกันใช่ไหม <laughs> อร่อยจังหู้ในใต้เนาะนะครับ ที่การันตีความอร่อยนะครับก็คือหมูปิ้งตาอ่าหมูปิ้งตาปั้น
อ่าหมูปิ้งตาปัน
เออหมูปิ้งตาตาปั่นนะครับ
น้ำจิ้มยายปัน
อ่าน้ำจิ้มยาย
ยาย ยายปันนะครับ
ยายปันอ๋อ
หมูปิ้งตาปัน
อ๋อตาปันอ๋อตาชื่อชื่อตาชื่อตายาย
ชื่อคนตาปัน แล้วก็น้ำจิ้มยายปัน
ยายปันอ่าตาปันกับยายปันนั่นแหละอ่านะครับ เป็นเนื้อหมูคลุกกับสูตรอ่าคลุกกับสูตรของตาปั่นนะครับแล้วย่างด้วยถ่านไฟอ่อนๆนะครับยามเย็นหิวหิวกินกับน้ำจิ้มของยายปั่นนะครับตามด้วยน้ำสมุนไพรคลายร้อนสักจอก ใครบอกว่าไม่อร่อยอย่าไปเชื่อโอ้โหนะนะครับเขาบรรยายดีนะนะครับ อ่าอ่านแล้วนะครับเหมือนเห็นภาพได้เลยนะครับ ตาปันกับยายปั่นนะครับเป็นชื่อผู้เฒ่านะครับผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนแห่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมโฮมสเตย์ของบ้านตาปั่นนะนะครับก็คือคนที่นำเรื่องเล่านี้นะครับเพราะว่าจะพาไปชมนะครับ
ครับ จากนั้นก็จะไปนั่งรถอีต๊อกนะครับ รถอีต๊อกก็คงจะเป็นรถ
น่าจะเป็นอีแตน
ภาษาโน้นเขาเรียกว่าเป็นอีต๊อก
บ้านเรา <chuckles>
บ้านบ้านเราก็เรียกว่ารถเป็นรถอีแตนนะครับ
ครับ
ที่คุณปลัดบอกว่าใครที่มาที่นี่ต้องไปปลูกต้นไม้ทุกคน และก็ชาวบ้านที่นี่ก็จะช่วยกันดูแล ต่อไปด้วยนะฮะ เรากลับมาดูต้นไม้ของเราในโอกาสหลังก็จะเห็นต้นไม้ที่เติบโตขึ้นนะครับ
อืม
นี่ฮะไปนั่งรถอีต๊อกนะครับ
อืมครับ
อ่าเป็นลักษณะคล้ายๆกับเป็นเหมือนกับรถไถนาเดินตามพูดง่ายๆนะครับแล้วก็พากันไปปลูกต้นไม้
อือฮึ
พอปลูกเสร็จแล้วเราไม่ต้องมาดูแลแล้วครับ เดี๋ยวชาวบ้านเขาดูแลให้ ถ้าเผื่อเรากลับมาเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะเห็นต้นไม้ที่เราปลูกเป็นอย่างดีครับนี่รถอีต๊อก
ครับ
แล้วก็ปั่นขับไปตามริมแม่น้ำโขงครับ
อืม
ในตอนเย็นก่อนทานข้าวนี่ก็จะเป็นประเพณีของชุมชนบ้านท่าขันทองครับ หากมีนักท่องเที่ยวมาเยือน ก็จะทำพิธีทำพิธีนะครับ บายสีสู่ขวัญครับ
นาน
ผูกข้อมือนะครับ ผูกคอผูกคอต่อแขนครับ รับพรจากผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนเป็นภาพที่งดงาม
อืม
และก็ยังคงสืบสานตำนานมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ เราไปดูภาพของการผูกข้อต่อแขนนะครับ
ครับ
นี่ประเพณีของอีสานบ้านเฮา
อืม ก็คือเรียกขวัญประเพณีอีสาน
ตอนนี้ไปแพร่ระบาดอยู่ที่ทางด้านภาคเหนือ
ภาคเหนือ
ในขณะเดียวกันที่นี้ครับ ในส่วนของ อาหาร
อือฮึ
อาหารนี้ถ้าเผื่อบ้านเรานี่ก็คือเป็นข้าวพะแลง แต่ว่าที่ภาคเหนือเขาเรียกว่าขันโตก
อือฮึ ครับ
ทีนี้อาหารมันก็เขาอยู่ที่เชียงรายนะ แต่ว่าอาหารนี่เป็นคนอีสานครับ เป็นเมนูพื้นบ้านครับแต่ว่าจัดแบบขันโตกครับนะฮะ
หมกหน่อไม้แม่ อา
นั่งรับประทานเปิบกันอยู่ที่ริมโขงครับ บรรยากาศก็ง่ายๆ สบายๆแบบหมองแซบครับ
อือฮึ
พร้อมกับฟังตำนานเรื่องราวของพญานาค และก็ความเชื่อต่างๆของชาวบ้านที่นี่ครับ ขันโตกนะครับ แต่ว่าเป็นอาหารอีสานครับ
ครับ
หลังจากกินอิ่มหมีพีมันแล้วครับ ก็ต้องไปที่พักที่นี่ครับนี่บรรยากาศครับ
ครับโอ้โฮ
โอ้โหฮารุฮารานะครับ
โอ้โฮอย่างกับโรงแรมเลย
ฮารุฮารานี่นี่เป็นโฮมสเตย์นะนี่นะ
ครับ โฮมสเตย์ <chuckles>
ครับ นี่คือโฮมสเตย์บ้านท่าขันทองครับ ซึ่งถ้าเผื่อมีโอกาสได้เข้าพัก อาจจะดีกว่าโรงแรมทั่วไปก็ได้ครับ บรรยากาศแบบบ้านๆแต่ว่าห้องนี้สะอาดกริบเลยครับนะฮะ ห้องน้ำมีน้ำอุ่นมีแอร์มี
อืม
ไวไฟ นะครับที่สำคัญคือเจ้าบ้านนี่ให้ความเป็นเจ้าเป็นกันเองเป็นอย่างดี เหมือนหนึ่งว่าคนเที่ยวนี่เป็นลูกหลานของเหมือนกับไปเยี่ยมพ่อแม่ของตัวเองครับ
ใช่ครับ
ส่วนยามเช้าที่นี่ครับแน่ยามเช้านี่ครับเป็นยังไงยามเช้านี่
อืมโอ้โฮออกกำลังกายกันเลยนะเนี่ย
ยามเช้าที่นี่เนี่ยไม่วุ่นวายครับไม่เหมือนเมืองใหญ่ครับมีจักรยานให้ปั่นเพื่อสุขภาพ แล้วก็จะได้ชมวิถีชีวิตของคนแบบนี้ปั่นไปหัวเราะไปคุยไปเฮฮา กันไปครับ ก็ไม่มีใครว่าไม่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 มีใครต่อว่าต่อขานแต่ประการใด เห็นแต่รอยยิ้มของชาวบ้านที่สัญจรผ่านไปมาเท่านั้นครับ เป็นการบ่งบอกถึงการต้อนรับของการมาเยือนของคนแปลกหน้าในวันนี้ เพราะจุดเด่นของคนอีสานนี่คือยิ้มง่ายหัวเราะง่าย
ใช่นะครับใจดี
แล้วก็อัธยาศัยบ่ถือข้อบ่นัวหัวมวนนะครับเออ
อืม <chuckles> กินฟรีเบิดมื้อเลย
มามามากินข้าวกันมามากินลาบก้อยซอยแซ่บลาบขมต้มแซ่บมามาพี่น้องมานะครับเออกินข้าวแล้วก็ค่อยๆกันเน่านะครับ
อืมๆอืม อืม
นี่คนอีสานจะเป็นแบบนี้ครับบ่องค์บ่บ่มีบาดบ่มีส่งเหมือนซะ
ครับ
บ่มันยืนกดส่งนั่งคับพระเขาอยู่บ่แมนจังสันคนอีสานบ่มากนะครับผู้ใดองค์นี่ครับผมว่าเฮาบ่มากว่าซั่นครับ
เอานะครับ ครับ Martin Miller นี้การันตีได้เลยนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
บ่หนีกลับบ้านเลย <chuckles>
เช้าวันนี้ทางด้านคุณปลัดครับ คุณปลัดเองก็เลยพาเรานี่ปั่นจักรยานนะครับนี่ฮะนี่ฮะ
อืม
ปั่นจักรยานครับ ปั่นจักรยานไปดูฐานของการเรียนรู้เรื่องของข้าวซ้อมมือบ้านลุงปันนะไปดูบ้านลุงปันนะฮะนี่ฮะบ้านลุงปันแล้วก็เจ้าของสูตรหมูปิ้งลุงปันนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องของข้าวกล้องซ้อมมือ
เอา อืม อืม
ส่วนข้าวกล้องซ้อมเมียนี่ต้องถามคุณชลทิศนะครับ
ไม่มีไม่มี
การสี
ที่นี่ไม่มี
การสีข้าวด้วยมือการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าวกล้องค่ะแล้วก็ไปชมที่พักไม้ไผ่สร้างเป็นโฮมสเตย์แบบเก๋ๆสไตล์ของลุงปันในพื้นที่หลังบ้านที่บอกว่าดาราพิธีกรดังๆหลายคนเคยมานอนที่นี่แล้วครับนี่
อืม ครับ นั่น อืม
โอ้ลุงปันนี่ขาย
โอ้โฮ
ขายแบบความเป็นพื้นถิ่นอย่างเต็มที่เลยนะโฮมสเตย์ท่าขันทองนะครับสวยงาม
ใช่ๆๆสวยงามทีเดียว มีทั้งรูปแบบแบบทันสมัยแบบบ้าน
ใช่
ๆ นะครับ
นี่ฮะ
แบบชาวบ้านก็มี
พิธีกรนี่พิธีกรต่างๆนี่ไปนอนมาแล้วนี่นี่นี่ฮะนี่
อื้อฮือ อืม
เป็นบ้านโฮมสเตย์ท่าขันทองของลุงลุงปันนะครับผม
ครับ
หลังจากที่ปั่นจักรยานมาจากบ้านลุงปันมาได้ไม่ไกลก็มาถึงฐานเรียนรู้เรื่องอาหารท้องถิ่นครับเป็นเรื่องของอาหารในครัวที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้าร่วมกิจกรรมหัดทำอาหารเรียนรู้การใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นมาปรุงแต่งเป็นอาหาร การทำทำเมนูที่แปลกใหม่ครับและก็สามารถทำได้ด้วยตนเองด้วยอย่างเช่นยำหน่อไม้ต้มแซ่บกระดูกอ่อนแจ่วบองครับแล้วก็พอดีทริปนี้เรามีเวลาน้อยครับจึงไม่ได้มีโอกาสได้ทำร่วมกิจกรรมร่วมกันแต่ว่ามีรูปภาพนำมาฝากกันนะครับ
อืม ครับ
นี่บรรยากาศนะครับ
โอ้โฮ สวยจริง ๆ นะ
เขา
ที่นี่เขาได้เปรียบตรงที่ว่า แบ็กกราวนด์เขาจะเห็นภูเขาและก็ติดน้ำด้วย
อ่า
ซึ่งอีสานบ้านเราหาน้อยมาก
ครับ
ที่จะมีแบบนี้
แต่ว่าเวลาค่อนข้างจะจำกัดนะฮะทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่กิจกรรมส่วนหนึ่งนะที่ท่านปลัดเศรษฐศักดิ์พรหมมาได้พาเรานี้ไปสัมผัสกับชาวบ้านเป็นที่น่าเสียดายนะครับว่าเวลาค่อนข้างจะจำกัดแต่ก็สร้างความประทับใจบางคนบอกมาตั้งนานอยู่มองไหนแล้วบอกเนี่ยโอ้ยบอกมาตกลงแล้วเพิ่นอยู่ไสแล้วตอนนี้ท่านจะไปเที่ยวนี่จะไปจะไปจะแนวใดแล้วท่าน
อือฮึ อืม ติดต่อได้จั่งใด
นะ ติดต่อไปแนวใดท่านบอกในที่เราท่านไม่ค่าแต่บอกอยู่ถ้าเผื่อใครสนใจนะครับเอาติดต่อฮะ
ครับ
ชุมชนบ้านท่าขันทองนะชุมชนบ้านท่าขันทองติดต่อไปหาท่านปลัดเศรษฐศักดิ์พรหมาวันเราใหญ่นี้เราตั้งแต่ปีหกหนึ่งพุ่นนะฮะโทรหาท่านปลัดเศรษฐศักดิ์กับ ศูนย์ เก้า สาม หก สาม หก นะครับ ห้าหกแปดหนึ่ง เลขที่ออก ศูนย์ เก้ สาม หก สาม หก ห้า หก แปด หนึ่ง นะครับ หรือว่าจะเข้าไปที่เว็บไซต์เชียงรายโฟกัสก็น่าจะได้เช่นเดียวกัน หรือว่าไปไม่ถูกอีกก็โทรหาททท.ครับ
ครับ อา อันนี้ไม่ย้าย อันนี้ไม่ย้าย
ททท. จังหวัดเชียงรายถึงแม้ว่าผอ.จะย้ายไปแต่ว่าหมายเลขไม่โทรก็ยังคงอยู่ที่เดิมครับโทรหาเลยครับ
ครับ
ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม สาม ครับ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม สาม แล้วก็การันตีว่าเขาได้รางวัลนะครับ
ครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยววิถีชนบทครับได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยจากการโหวตของกรรมการและก็ทางด้านสื่อมวลชนและก็บล็อกเกอร์ด้วยครับ
ครับ
เขาโหวตมาแล้วแต่ก่อนนี้ผมเคยไปที่บ้าน
ที่ไหนครับ?
เอ่ออมก๋อยมั้งอยู่ที่
อืม อมก๋อย อมก๋อย
อยู่ที่เอ่อทางด้านเชียงใหม่เชียงใหม่นะฮะไปก็ก็น่าเที่ยวเหมือนกันน่าพัก
อ่าเชียงใหม่ ครับ อืม
บรรยากาศก็ไปอีกแบบหนึ่งครับแต่ว่าอยู่ที่เชียงใหม่อันนี้อยู่ที่เชียงรายครับ
ครับ เชียงรายนะครับสุดเขตประเทศไทย
อ่ะถ้าเผื่อใครที่ ถ้าเผื่อใครที่สนใจนะฮะก็เชิญนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นวิถีชีวิตที่ผสมผสาน
อื้อฮือ
ระหว่างคนอีสานซึ่งซึ่งมีคนมักม่วนนะครับ
ครับ
กับ
ม่วนซื่นโฮแซวกับล้านนา
บรรยากาศดีๆของ กับบรรยากาศดีๆของเชียงรายที่เป็นภาคเหนือครับเพราะว่าน่าจะลงตัวมากทีเดียวครับ
ครับ เชื่อว่าข้อมูลที่เรานำเสนอนี้นะครับ จะต้องดีกว่าเดิมนะครับ เพราะว่า
ครับ
ผลการตัดสินหมู่บ้านเขาเพิ่ง เพิ่งประกาศไปนะครับ แสดงว่าต้องดีกว่าเดิม ดีกว่าที่เราได้รายงานไปด้วยนะครับไม่งั้นก็คงจะไม่ได้รับรางวัลนะครับ
ครับ ก็เหมือนกับคนที่จะซื้อบ้านนะครับไปที่นี่ดีกว่าเดิมแน่นอนครับก็คือทางด้านเอ่อเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองแล้วก็โครงการสามครับนะฮะเพราะว่าครั้งก่อนนี้เราใช้เวลาค่อนข้างจะเลยเถิดไปนะฮะ
ครับ
ไปที่เจริญทรัพย์ครับโครงการสองโครงการสามโครงการสองนี้เป็นเจริญทรัพย์โมเดิร์นนะครับอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์เยื้องกับโตโยต้าดีเยี่ยมใกล้กับเจริญทรัพย์โครงการสิบเอ็ดนะครับส่วนโครงการสามอยู่ที่ซอยหลังตัดสุเสงเฟอร์นิเจอร์นะครับบ้านจันทร์นะฮะบ้านจันทร์ทางไปจังหวัดศรีสะเกษโครงการสองนี้มีทั้งหมดยี่สิบห้าหลังนะครับส่วนโครงการสามมีทั้งหมดแปดสิบห้าหลังท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกชมเลือกซื้อนะฮะสอบถามได้เลยครับเพราะว่าเขาออกแบบเป็นสไตล์โมเดิร์นแต่ว่าหลังคาทรงปัญญานะครับมีทั้งหมดนะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยมีหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับประทานอาหารหนึ่งห้องเอ่อรับแขกนะครับแล้วก็มีห้องซักล้างด้วยสามารถจอดรถได้ถึงสองคันคู่เลยครับสองคันเลยนะครับแล้วถ้าเผื่อซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรีนะครับแปดรายการไม่ว่าจะเป็นเหล็กดัดมุ้งลวดชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำโดยอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นพัดลมดูดอากาศห้องน้ำแล้วก็ติดตั้งปลั๊กกราวเพื่อความปลอดภัยโทรสอบถามหาคุณสุนันท์ครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปดครับ
ครับ เครื่องกรองน้ำโคเวนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีทั้งหมดนะครับ คุณผู้ฟังหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับ อยากได้เครื่องกรองน้ำที่มีคุณภาพ ใช้งานสะดวกสบายนะครับ น้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็นน้ำปกติ คุณผู้ฟังสามารถปรับอุณหภูมิได้เองนะครับ สะดวกสบายทีเดียวนะครับ สนใจสินค้านะครับ ไปชมได้เลยนะครับ ที่บูธสุนี อ่า ที่บูธของโคเวนะครับ อยู่ชั้นหนึ่ง สุนีทาวเวอร์นะครับ อย่าลืมบอกว่าทีมงานคลีนแนะนำมานะครับ ควรจะรับการดูแลเป็นพิเศษนะครับ หรือโทรศัพท์มาหาเรานะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สอง ครับ
สำหรับผู้ที่มีบ้านและอยากจะมีรถนะครับก็ไปทางด้านอีซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Hover นะครับ ตอนนี้เขามีการปรับโฉมใหม่ครับนั่นคือ ตัวเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นี้ให้แรงม้า เป็นการเปลี่ยนเครื่องยนต์บล็อกใหม่แรงม้าสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าตัวแรงบิดสี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรส่วนตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับเครื่องยนต์บล็อกเดิมแต่ว่าเป็น Gen สอง แรงม้าหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าตัวแรงบิดสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรครับทั้ง หนึ่งจุดเก้า และก็ สามจุดศูนย์ มีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีดเกียร์ออโต้ หก สปีดให้คุณเลือกแล้วก็สองคือปรับโฉมภายนอกใหม่ครับกระจังหน้าใหญ่ขึ้นสไตล์อเมริกันหล่อล่ำล้ำยุคครับแล้วก็สามนะครับก็คือเปลี่ยนโฉมภายในใหม่หมดจด ฮารุฮาราห้องโดยสารกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นหรูหราขึ้นเหมือนหนึ่งว่าเป็นรถ เอส ยู วี ประหนึ่งว่าเป็นรถเก๋งซีดานแต่นี่คือรถกระบะครับมีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสิบประตูกระบะยกสูงแล้วก็ออฟโรดอย่างเช่น V-Cross ครับท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ที่ Isuzu ตามปากทั้งสี่สาขา หลังจากที่มีรถแล้วอยากจะเปลี่ยนยางรถยนต์ฮะคุณชลชิตครับ
ครับ ไปที่ถาวรยางยนต์นะครับ ที่นี่นะครับสบายใจกว่าดูแลมากกว่านะครับ ถาวรยางยนต์ทั้ง สาม สาขานะครับ บริการ อ่า เปลี่ยนล้อยางล้อแม็กนะครับ รวมไปถึงนะครับ อ่า เติมลมยางนะครับที่มีประสิทธิภาพทีเดียวนะครับ เปิดบริการ อ่า ในช่วงนี้นะครับ <coughs> ท่านใดที่ประสงค์นะครับที่อยากจะไป อ่า ซ่อมแซมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมช่วงล่างนะครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตัวเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเกียร์จานเบรกครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็รวมถึงการที่จะซื้อล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อท่านสามารถที่จะเลือกซื้อได้นะครับที่ถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขาดูแลมากกว่าสบายใจกว่านะฮะคุณกัญญาเองก็ย้ำมานะครับว่าถ้าเผื่อใครเข้าไปแล้วดูแลเหมือนนึกว่าเป็นรถของคุณกัญญาเองย้ำนิดนึงว่าสาขา ถาวรยางยนต์นะครับสาขาแรกนะครับเขาจะมีร้านกาแฟนะครับ
อืมครับ
ชื่อว่าร้านเค
เคทู
ทู Coffee ครับ
ครับ
ซึ่งกาแฟอร่อยมากครับอยากจะให้ท่านเข้าไปลิ้มลองนะครับเพราะว่ารสชาติผมไปลิ้มลองมาแล้วเนี่ยโอ้อร่อยจริงๆครับกับเรื่องราวของ
อือฮึ ครับ ผมไปใช้บริการทุกเดือนครับ
กาแฟนะฮะอร่อยมากทีเดียวครับอ่ะไปได้เลยนะครับ มีเวลาอีกแป๊บหนึ่งครับมีเรื่องสุดท้ายที่จะเล่าให้ฟังแต่ว่าดู
ครับ
น่าจะพอเล่าได้นะฮะเป็นเรื่องที่เตรียมมาตั้งแต่เมื่อเช้านี้
อืม
แต่ว่ามันดูเวลาแล้วไม่น่าจะทันนะฮะ เพราะว่าถ้าเผื่อพูดไปแล้วก็คงจะพอกระเทือนก็น่าจะเลยเลยไปนะครับ
พอกระเทินนะครับ อืมครับ
ก็เอาเป็นว่า ในส่วนของเนื้อหานะครับวันนี้ก็คงจะต้องจบลงเพียงแค่นี้
ครับ
ก็คงจะเป็นการเล่าเรื่องอื่นให้ฟังนะครับ
อือฮึ
เมื่อวันก่อนนี้ครับผมเองก็มีโอกาสนะครับได้ ไป งานกฐิน
ครับ
อยู่ที่มุกดาหาร
ที่ไหนครับ? อืม
มุกดาหารแล้วก็มีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมแก่งกระเบา แก่งกระเบาที่มุกดาหารและก็รวมทั้งในส่วนของทางด้านอำเภอว่านใหญ่นะครับ
อือฮึ
ได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมไปเจอวัดวัดหนึ่งครับอายุประมาณสามร้อยสามสิบปี อายุเก่าแก่มากเลยครับผม น่าจะเก่าแต่ว่าแปลกใจว่าทำไม กรมศิลปากรไม่ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานครับ
อืม
และก็ตัววัดเองและก็คือปกติถ้าเผื่อเป็นอีสานบ้านเฮานะครับทางด้านเวลาที่เราขึ้นวิหารหรือว่าขึ้นโบสถ์นี่ครับ
ครับ
ด้านหน้านี่จะเป็นรูปอะไรครับผม
อ่า รูปพญานาค
หนึ่งก็คือรูปพญานาคสองคือรูปสิงโต
อืมครับ
เราคงจำได้รูปรูปสิงห์มีแค่สองอย่าง
ครับ
แต่ปรากฏว่าที่นู่นครับเป็นรูปสิงห์แต่ว่าเป็นสิงห์แบบเราไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย
อ้าว สิงยังไงครับ
คือเป็นแปลกประหลาดมากทีเดียว
อืม
เป็นรูปเพราะว่าเขาก่อสร้างมายาวนานนะครับแทนที่จะเป็นพญานาคนี่ก็กลายเป็นรูปสิงห์แต่ว่าไม่ใช่สิงห์เหมือนที่เราเคยเห็นปัจจุบันนี้ครับและก็ตัวรูปทรงเองนี่คือเป็นเหมือนกับเป็นได้รับอิทธิพลมาจากทางด้านฝั่งนู้นนะคือฝั่งสปป.ลาว
อือฮึ
ทีนี้พอไปสอบถามไปมาแล้วเมืองนี้เป็นเมืองเก่าเมืองเก่านี้ก็คือแต่ก่อนนี้เขาไม่มีคำว่าประเทศอะไรประเทศไทยประเทศลาวนะครับเมื่อสมัยก่อนนี้มันเป็นเหมือนกับเป็นหมู่บ้านเดียวกันแต่ว่า
ใช่ครับ อือฮึ
มีแม่น้ำโขงนี่คือ
กั้นเฉยๆ
กั้นกลางเฉยๆ
ครับ
และเขาเรียกเมืองตัวเองว่าเมืองพาลุกา
อืม
ต่อมานี้จากเมืองกลายเป็นเพียงแค่หมู่บ้านหนึ่งในที่อำเภอว่านใหญ่ครับ
ครับ
และก็ขณะเดียวกันบ้านหมู่บ้านนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมากครับ
เรื่อง
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นบ้านเกิดของประธานประเทศสปป.ลาวครับ
อื ม ท่านประธานไกรสรใช่ไหม
เหมือนกับ ไม่ฮะ
เมื่อก่อนๆอืม
ท่าน ประธานนูฮักครับ คนที่สอง
ครับ
นี่เราเพิ่งไปเห็นประวัติศาสตร์มาครับ
อืม
และก็มีการจำลองคือบ้านพักของท่านเขาทำเป็นศูนย์ศูนย์พิพิธภัณฑ์ของ
ครับ
บ้านท่านเขาเรียกว่าเป็น
อือฮึ
พิพิธภัณฑ์บ้านท่านหูท่านนูฮักเลยนะครับผม
อืม แต่อยู่แต่อยู่บ้านเรานะ
ซึ่งหลายคนไม่รู้นะครับ นะฮะ
ในพื้นที่ประเทศไทย
แต่อยู่ในอำเภอว่านใหญ่นะอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารนะครับ
ครับ อืม
นี่คือสิ่งที่น่าภาคภูมิใจเหมือนกับบ้านลุงโฮ
ครับ
คล้ายๆกันเลยครับผมแต่ว่าคนรู้จักน้อยมากครับ
อือฮึ ครับ
อ่ะตอนนี้เวลาหมดแล้วฮะเราสองคนต้องกราบลาเพียงแค่นี้ครับผมนพพร
หมดแล้ว
พันเพลงครับ
ชลธิศ จันทร์สิงห์นะครับ ลาคุณผู้ฟังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Clean Radio เตรียมความพร้อมสู่อาเซียน